โอเค คลิปนี้นะครับทำขึ้นจากทำขึ้นโดยห้างทองผลเจริญนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ผลิตและจำหน่ายทองคุณภาพนะครับ รับเลี่ยมกรอบพระนะครับทำแหวนแต่งงาน ขายทองรูปพรรณทองแท่งนะครับผม แล้วก็จำหน่ายเพชรและพลอยคุณภาพนะครับ สนใจติดต่อหรืออะไรก็ตามที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ มี ไลน์ แอดด้านให้กดเรียบร้อยนะครับผมวันนี้เราจะมาดู ว่า มันที่ภาพที่เห็นเนี่ย สิ่งที่เราเห็นตามท้องตลาดเนี่ยมันมันคืออะไร อ่าก่อนอื่นก็เหมือนอันนี้คือของที่อยู่ในคลิปที่แล้วนะครับ คือกำกำไลนาค แล้วก็สร้อยคอนาคซึ่งอันนี้คือเป่าไฟแล้วมันเลยสีเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ผมแค่มาเทสให้ดูว่า เปอร์เซ็นต์มันต่ำก็จริงแค่สาม สี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาฝนในหินแล้วมันยังขึ้นมันยังติดอยู่ในหินเช่นกันแม้ว่าทองเปอร์เซ็นต์จะต่ำอยู่นะครับแต่ สามสิ่งนี้ที่อยู่ด้านบนเนี่ย สองสิ่งเนี้ยสองชิ้นเนี้ย ดูแล้วเอ้ยมันเหมือนทองจริงๆ ที่ตอนนี้มีข่าวกันอยู่ทองชุบทองชุบอะไรครับผม ก็จะมาสาธิตให้ดูว่าแค่หน้าตามันสีเหลืองทั้งสองอันน่ะแต่จริงๆแล้วพอฝนลงไปในแท่นฝนแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ทอง มันยังมันไม่ได้อยู่ มันแตกต่างกันอย่างไรและมันคือธาตุชนิดอะไรโอเคเรามาเริ่มฝนกันเลยนะครับผม ผมขอฝนอันนี้แทนนะครับอันนี้ โอเค ดูนะครับ นี่ครับสีออกแดงๆหน่อยนะครับ อ่าแล้วดูแหวนเนี่ยครับ แหวนที่ขายตาม พม่านะครับที่มีหัวพลอยอยู่เนี่ยเขาหัวพลอยไปใช้แล้วครับ แต่ตัวเรือนมันดูสีเหลืองเหมือนทองครับโอเคเรามาดูว่ามันเป็นธาตุชนิดอะไรนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ เรามาดูอันนี้เลยอันนี้ที่เราเห็นในตามตลาดนัดเลยครับ อืมโอเคเรามาดูนะครับผม อ่า เราจะดูน้ำกรดนะครับ พร้อมกันเลย เห็นไหมครับนาคยังอยู่นะครับ ยังอยู่นะครับแต่จางลงไปหน่อยนะครับค่อยๆจางเห็นนิดแต่ยังอยู่นะครับ ดูอันที่สองนะครับ ที่เป็นทองชุบแหวนนะครับอันนี้ หายไปแล้ว ส่วนที่สามนะครับที่เป็นเงิน หายไปเช่นกัน อ่าโอเค ให้ดูอันที่สี่นะครับที่บอกว่าเป็นข้อมือตลาดนั้นนะครับ ค่อยๆหายไปเช่นกันโอเคโดยที่ ดูนาคยังอยู่เลยครับโอเคแล้วเรามาลองหยดเกลือนะครับ ว่าอันไหนเป็นเงิน นี่นะครับ โอเคเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมทำคลิปแยกดีกว่าว่าไอ้สามตัวนี้อันไหนคือเงินจะได้เข้าใจง่ายกว่านี้รอแป๊บหนึ่งครับ